อัลบั้ม อี พี ที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยจากปลายปากกาของเสกโลโซ
ถ้าย้อนเวลากลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บ้านเรามีภาพยนตร์ที่ชื่อว่าจักรยานสีแดง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่มีมอสปฏิภาณและก็ทาทายังเป็นพระนางของเรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากครับ ทั้งในด้านของตัวภาพยนตร์เอง และเพลงประกอบภาพยนตร์ ซึ่งมีทั้งสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันของทาทายัง แต่อยากพูดถึงอัลบั้มประกอบภาพยนตร์ที่โลโซทำให้หนังเรื่องนี้ อัลบั้มนี้เป็น อี พี อัลบั้มที่ทำมาเพื่อประกอบภาพยนตร์โดยเฉพาะ มีเพลงอยู่แค่ ห้า เพลง เพลงดังก็คือจักรยานสีแดง พี่เสกโลโซเป็นคนแต่งเพลงในอัลบั้มนี้เขาใช้เวลาทั้งหมดแค่ สอง วัน แล้วก็อยู่ในห้องอัดเพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น และที่สำคัญครับ เป็น อี พี อัลบั้มที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งทำยอดขายได้แตะ หนึ่ง ล้านชุดสุดยอดจริงๆ ใครเป็นแฟนเพลงของวงโลโซ รู้ไหมครับว่าอัลบั้มนี้มีชื่ออัลบั้มว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ